สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาทำคลิปเรื่องอ้อกระนุนนะครับ ก็เห็นเพื่อนๆใจตัวนี้อ้อกระนุน ก็เตะสูงไม่ต้องปีนต้นไม่ต้องจ่ายบันไดนะครับเตะสูง ก็ก่อนอื่นก็บอกว่า กลไกการอ้อผลไม้นี่ก็ อ้อผลไม้ได้มากกว่า20ชนิด ก็ ดัดแปลงไปตามผลไม้นะครับแต่ว่าใจกลไกเดียวกัน ก็คือ ก็เดี๋ยวผม ไปอ้อให้เพื่อนๆเลย ก็คลิปนี้ก็ทำเพื่อขนุนนะครับเปิ่นๆเที่ยวขนุน ก็เดี๋ยวผมไปสาธิตอะไรแต่ว่าคนอื่นก็ อธิบายเรื่อง ระบบ เรื่องมือนี้ก็ถือว่าผมได้สอนออนไลน์นะครับ หรือว่าใกล้วิธีการผลิตหรือว่าใกล้ไอเดีย นะครับก็ถ้าอยากให้ช่วยรู้ก็คือ น่าจะอยากว่าสอนออนไลน์นะครับหรือว่าใกล้ไอเดีย ก็ ผมบอกแบบการผลิตนี่ก็คือเผื่อว่า ลดความเสี่ยง จากการทำมัน ไม่ต้องปีนต้น ก็ผมได้ออกแบบการขายไอเดียก็คือ ก็ให้เพื่อนๆมาเล่รายละเอียดในจองของผมแล้วก็เปื่อนผลิต จ่ายเองหรือว่าผลิตกาค่ายได้ หรือว่าผลิตแล้วจ่ายเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้ ก็เปิ่นผลิตเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้ยกตัวอย่างว่ารับจ้างอ้อผลไม้นะครับกาตอนจำปาดะขนุน ทุเรียน นะครับ ก็เป็นอาชีพเสริมให้เปิ่นได้ทุกปี การขายของผมก็คือเปิ่นโอนค่าบัญชีของผม100 บาท ก็เปิ่นผลิตตัวนี้จ่ายเองกาขายได้ มากกว่า30 ปีนะครับหรือว่าเหยียบกัน มากๆก็คือเป็น100 ปีก็คือผมคิดอ่านก็คือเปิ่นโอนค่าบัญชีของผม การนี้ผมว่าเป็นการขายแบบไม่นะครับขายออนไลน์ระดับสูงนะครับ คือแบบไว้ใจเชื่อใจกัน ก็ให้เปิ่นสนับสนุนนะครับ ก็ช่องทางติดต่อผมก็คือ ผมจะใส่ไลน์ใส่ เตโยไปใต้คลิปนี่นะครับส่วนเลขบัญชีก็อยู่ใต้คลิป ก็เปื่อนๆก็ กดก็ไปเตจองคำอธิบายนะครับมีดอกซ้อนอยู่ขวามือก็คือกดเข้าไปเลยใต้คลิปก็มีเจอเตโยแล้วก็ช่องทางติดต่อผมอยู่เลขบัญชี ก็เดี๋ยวไปจ้าติดโอ้ผลไม้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมโอ้ยเลยนะครับ อันนี้ก็ ผมมีลูกตอนก็จริงๆผมคลิปนี้ก็ทำเพื่อเปื่อนๆเจ้าที่ ปลูกกันนุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เล่กันระบบการทำมัน ก็ให้มาเล่ด้านล่าง ก็ตัวนี้ก็ดึงเปิดล็อกเปิดลุดนะครับ ก็ตัวนี้องศาตัวนี้ปรับได้นะครับปรับใจองศาแบบนี้ก็ได้บางลูกก็ต้องใจองศานี้บางลูกก็ต้องใจองศานี้ ก็เดี๋ยวไปเร่งเรื่อง รายละเอียดอีกทีนะครับ ก็ตัวนี้เราล็อกไว้แล้วมันจะไม่หลุดนะครับ ล็อกไว้แล้วมันจะไม่หลุดแต่ว่าถ้าเราต้องการในหลุดก็คือมันมีจุดแต่ว่า ใกล้เฉียกออกมาได้ มันจะแน่นไปนิดนะอันนี้ มันติดกับตุ้งกัน ก็ออกกันนุ่นแบบนี้เปื่อนๆออกกันก็คือใจอันได้ไล่กลางนะครับ ก็เดี๋ยวไปเร่งเรื่องรายละเอียดการเย็บตุ้งอีกที การรายละเอียดการแต่ว่าใจเฉียกกับตุ้งแบบนี้ไอ้มันล็อก ใจแบบไหนมันล็อกก็คือ วิดีโออยู่ในจอของผมแล้วนะครับวิดีโอก็มีอยู่แล้วให้เพื่อนๆเข้ามาเลยนะครับมีวิดีโอการเย็บตุ้ง ก็ เครื่องมือนี้ก็ผลไม้ได้มาว่า20 ชนิดนะครับ ก็ควักเปื่อน บอกเปื่อน ต่อๆกันไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามเพื่อนๆเผื่อผมจะได้ก่อนกว่าทำคลิปรายละเอียด เพิ่มเติมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปก็เพื่อนๆจะได้เล่เลย ก็ คลิปนี้ก็ ในวิดีโอตัวเดินนะครับมันจะมีรายละเอียดอยู่คือซ่อนการผลิตก็คือเปื่อนแร่แล้วก็คือผลิตเองได้นี่ก็เจาะรู ก็อ้อไว้แต่ ผมปั่นปะเต็บไว้ ก็คือการซ่อนของผมก็คือผมไม่ได้ ทำวิธีการผลิตลงไปแร่นะครับแต่ว่าให้เปื่อนสังเกต ก็มาเลยเพิ่มเติมก็เปื่อนจะผลิตได้เพราะว่ามันจะผลิตอายตัวนี้ ก็คลิปนี้ก็แถวนี้ก่อนนะครับนะสวัสดีครับ